ก็เมื่อกี้เห็น วี ที อาร์ ใช่ไหม ตอนที่ Nat แต่งเป็นซาตานบนเกาะช้างนะครับ แล้วก็มีหลายๆคนเรียกร้องอยากจะเห็นลุคนั้นอีก แต่ เนื่องจากปีกได้คืนร้านเข้าไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยกลายเป็นลุค ซาตานที่จุติมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งก็แล้วกัน มาอยู่บนโลกมนุษย์ก็กลายเป็นร่างนี้นะครับ อ่ะก็วันนี้ คอนเสิร์ต ImissU คอนเสิร์ตเกิดจากความคิดถึง อยากได้ยินเสียงคนที่คิดถึงนะจังเลยอ่ะ แสดงว่าคิดถึงกันจริงนะเนี่ย อีกรอบไหวไหมครับ ขอบคุณครับคุณครับ แค่นี้ก็เชื่อแล้วจ้าว่าคิดถึงกันนะครับ วันนี้ก็เตรียมเพลงมาหลายเพลงทีเดียวนะครับ แล้วก็ก่อนเล่นคอนเสิร์ตนี้เนี่ย Nat ก็เข้าไปเขียนในเว็บไซต์ ว่าใครอยากได้ยิน Nat ร้องเพลงอะไรก็ให้ request มาได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ต้อง ลองดูแล้วกันว่าจะมีเพลงที่ใคร request มาบ้าง แต่มีหลายเพลงแน่นอนนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเพลงใหม่ๆเยอะมาก Nat ก็กลัวว่าจะจำเนื้อไม่ได้เหลือเกิน เยอะจริงๆ แต่ก่อนอื่น ในเมื่อ ให้เสียงแห่งความคิดถึงกันมาสักขนาดนี้ ขอมอบเพลงนี้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆแล้วกันครับ เพลงอะไรเพลงอะไร
นั่งอยู่ตรงนี้ ข้างกายฉันก็มีเธออยู่ ก็ลองมาคิดดู เรานั้นโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รักและฉันไม่ได้ฝันไป ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสองเราให้ลอยไป ในคืนนี้ โอ้ baby ฉันรักเธอเท่านั้น ฉันมีเพียงเราสอ นั่งมองแสงดาวที่พร่างพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกันเปรียบดังความฝันในเวลานี้ ฉันมีเธออยู่แนบชิดกันด้วยสายตาและสัมผัสด้วยรักที่เรามีกัน และฉันจะจูบเธอ ไม่อาจจะฝืน ความสวยของเธอได้ baby ต้องยอมรับกันสักที เรานั้นโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รักและฉันไม่ได้ฝันไป เพราะให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสองเราให้ลอยไป ในคืนนี้ Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น นั่งมองแสงดาวที่พร่างพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกันเปรียบดังความฝันในเวลานี้ ฉันมีเธออยู่แนบชิด ด้วยสายตา และสัมผัสด้วยรักที่เรามีกัน และฉันจะจูบเธอ ช่วยกันร้องหน่อยนะ Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น นั้นมีเพียงเราสองนั่งมองแสงดาวที่พร่างพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกันเปรียบดังความฝันในเวลานี้ ฉันมีเธออยู่แนบชิด ด้วยสายตาและสัมผัสด้วยรักที่เรามีกัน และฉันจะจูบเธอ จูบเธอ และจูบเธอ จูบเธอ อีกสักครั้ง อีกสักครั้ง อยากจะขอ ให้ฉันนั้นได้ จูบเธอ
มี มุมไหนยังไม่ได้ไหมครับ งวะ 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 จูบแบบรุนแรงนิดนึง ก็เพลงจูบนะ ไม่สามารถจูบได้จริงนะ ก็จูบผ่านเพลงไปแล้วกันนะ อ่ะมาเพลงความหมายดีๆสักเพลงหนึ่งนะครับ ในเมื่อเราจูบแล้วมันก็เป็นเหมือนคนที่มีความผูกพันซึ่งกันและกัน